สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็มาเปิดน้ำให้ เป็ดเล่นครับ เป็ดอี้เหลียงนะครับ เปิดให้เล่นนะครับ เพราะว่าไม่มีบ่อนะครับ ใช้บ่อเล็กๆนะครับให้เขากันมาเปิดใส่อย่างนี้เลยนะครับ ดูเขามีความสุขมากๆเลยนะครับ เห็นอย่างนี้ก็สุขใจแล้วครับ กำลังเริ่มให้ผลผลิตเลยนะครับ ดูครับ ไข่เชื้อก็ พร้อมแบ่งครับ มา เปิดน้ำให้เขาเล่นนะครับ กำลังล้างบ่อนะครับ ล้างบ่อน้ำนะครับ นี่ครับ มีความสุขเลยนะครับ ครับ นกเขาเลยแหละครับ เห็นอย่างนี้ เป็ดก็มีความสุข คนเลี้ยงก็มีความสุขนะครับ จะมีคลิป มาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ครับ ดูครับ ในการระวังยังเล่นครับ วิ่งหนีแล้ว แกล้งเขาเล่นครับ เลี้ยงให้มีความสุขนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เลี้ยงครับ ทำที่เราสุขใจก็สบายใจแล้วครับ มีความสุขกับสิ่งที่มีนะครับ ไม่ต้องเลิศหรูเหมือนใครนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ไข่เชื้อไป เพาะขยายพันธุ์ก็ สอบถามได้นะครับ แบ่งมีแบ่งเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้กำลังเริ่มให้ไข่เลยนะครับ ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ น้ำจะได้ไม่สกปรกนะครับ แต่นี่ผม ไม่เปลี่ยนครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ จะได้ไม่สะสม เชื้อโรคนะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ เห็นอากาศร้อนก็เลยมาเปิดน้ำให้เขานะครับ เพราะว่าเป็ดก็น่าจะร้อนเหมือนเราเลยนะครับ เรายังร้อนกันเลยครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูหรอกครับ เลยเข้าไปเลยครับ ขออนุญาตปิดน้ำก่อนนะครับ นี่นะ ปิดไว้ก่อนครับ อุ้ย ติดลูกกล้วย แน่นนะครับ ก็ติดติดหน่อกล้วยนะครับ ว่ามามาทำตรงนี้ครับ ติดหน่อกล้วยเลยครับ หน่อกล้วยก็กำลังออกครับ ต้องขุดออกนะครับ นี่ครับ ถ่ายอย่างนี้เลย ที่ขึ้นเขาก็พังยังไม่ได้ทำเลยเนาะ ชำรุดตามกาลเวลานะครับทำไว้นานแล้ว ดูแล้วครับ ที่ข้อดีของเป็ดสายพันธุ์นี้ก็อย่างนี้นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ เลี้ยงง่าย ให้ผลผลิตดีครับ ที่ผมชอบเลยก็สีขาวนี่ครับ สีขาวสวยเลยครับ สะอาดสะอาดมองแล้วสบายตานะครับ รูปร่างรูปทรงสูงใหญ่นะ ให้เขาเล่นไปนะครับ เปิดไว้อย่างนี้แหละครับ เห็นเปียกๆอย่างนี้สักพักไปแดดร้อนจะจัดก็แห้งนะครับ น้ำไม่เฉอะแฉะนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดให้ตลอดนะครับ ส่วนมากเขาก็จะมาเล่นอยู่นี่กันครับ ก่อนครับ มีไม่เยอะนะครับ เลี้ยงเท่าที่เราไหวนะครับ ค่อยๆขยายไปนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ผมผมไม่รีบครับ โอ้ย <laughs> เลอะหมดเลอะหมดแล้ว เขาหยอกกันครับ ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ได้ตื่นครับ เลอะหมดเลย อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาดูแลจัดการเลยครับกำลังปรับปรุงด้วยนะครับ ปรับปรุงฟาร์มใหม่นะครับ นี่ก็เป็น ไก่ไข่นะครับ อืมกำลังไข่เลยนะครับ ครับ ชมเป็ดกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สนใจไข่เชื้อก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับขอบคุณครับ